สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับจากทีมงาน Ford บานปลายนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะมารีวิว Ford Ranger นะครับ XL Plus นะครับตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 663,000 บาทนะครับรถที่จะมารีวิวคันนี้เป็นสีดำนะครับ มาครับเดี๋ยวก๊อฟพาชมคันนี้ก๊อฟได้ติดตั้งอะไรไปบ้าง เริ่มจากข้างหน้านะครับตัวนี้ก็ได้ติดตั้งนะครับตัวอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับสีแดง แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าคำว่า Ford นะครับเป็นสีแดงดำนะครับเป็นสีทูโทน แล้วก็ได้ทำการติดครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้าน แล้วก็ได้ติดตั้งนะครับอุปกรณ์มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มขึ้นให้ เป็นยังไงบ้างครับหน้าดู เข้ากันมากๆเลยนะครับ กระเถิบมาครับที่ข้างรถนะครับรถคันนี้นะครับก็ได้ใส่ตัวโป่งล้อนะครับเป็น6นิ้วนะครับแบบมีหมุด แล้วก็ที่ตัวล้อนะครับตัวนี้นะครับได้เปลี่ยนเป็นล้อแต่งนะครับเป็นล้อลายดอกไม้นะครับพร้อมด้วยยางแม็กซิ700นะครับตัวนี้ขนาด16นิ้ว ล้อกับแม็กนะครับลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับสามารถแจ้งลายได้ มาครับกระเถิบขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ที่ก๊อฟติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับก็จะเป็นเรื่องของราวหลังคา กันสาดแคปนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือเปิด ตัวนี้เราติดตัวที่ เป็นตัวหนังสือสีแดงให้ด้วยนะครับคำว่า Ranger กระเถิบมาที่ช่วงท้ายกระบะนะครับก๊อฟก็ได้ติดนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นสีดำด้าน มาช่วงท้ายรถนะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มให้ก็จะเป็นครอบไฟท้าย เบ้ารองมือเปิดนะครับ เป็นทรงดาบ แล้วก็ กันชนท้ายนะครับ สีดำนะครับ อันนี้เป็นกันชนท้ายทรงห้าง กันชนท้ายทรงเดียวกับ XLT เลย อันนี้เน้นใช้งานเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวก็พาไปดูช่วงในรถนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวแคปนะครับ ก็จะ ติดตัวเบาะแคปไปให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดง แล้วตัวนี้นะครับก็ได้ติดตั้งนะครับ ตัวสครับเพจนะครับ เป็นคำว่า Ranger นะครับ ของรุ่นแคปตรงรุ่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจคุณลูกค้าไหมครับ ลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับ Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับก็ขึ้นเบอร์นะครับ แล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับข้างล่างนะครับ สามารถโทรมาสอบถามนะครับ ปรึกษานะครับ เรื่องของ Finance นะครับ แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ ยังไงนะครับก็ต้องรบกวนนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ทุกช่องทางการติดต่อของก๊อฟด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ก๊อฟนะครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ